สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Photoshop ในการตัดต่อรูปภาพนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป เบื้องต้นนะครับที่จะแนะนำเครื่องมือที่จะใช้งานนะครับ ส่วนการใช้งาน ระดับถัดไปก็จะ แนะนำในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เมนูแรกนี่คือเมนูบาร์นะครับข้างบนอันที่ 2 คือ Option Option นี้จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่เราเลือกนะครับ เห็นไหมครับ Option จะเปลี่ยนไปนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ แถบนี้นะครับก็จะเรียกว่าเครื่องมือ Toolbar นะครับ ขวามือก็จะเป็น palette ในการใช้งานนะครับ palette ในการใช้งานนี้นะครับที่ผมเปิดไว้ก็จะมีNavigator กับ Layer นะครับ ซึ่งเปิดมาจากตรงนี้นะครับ เมนูข้างบนนะครับ เมนู Windows นะครับ แล้วก็เลือกผมเปิดขึ้นมาก็จะเป็น Layer Navigator แล้วก็ Option แล้วก็ Toolbar นะครับ Option กับ Toolbar นี้ปกติจะเปิดมาให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ แถบข้างขวานี้โดยปกติแล้วเวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมา ส่วนมากก็จะเปิดมาให้อัตโนมัติ นะครับ อันดับแรกนะครับ การเปิด ไฟล์ภาพขึ้นมา ก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ ก็ใช้วิธีอย่างที่หนึ่งก็มาที่เมนูไฟล์แล้วก็ Open นะครับ แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการเปิดขึ้นมา นี่ครับ ขึ้นมา นี่ครับ อย่างที่2คือ อย่างที่2นะครับ ก็คือมาเลือกตรงพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ตรงนี้ตรงไหนก็ได้ที่ว่างๆ เดี๋ยวมันคลิกนะครับ แล้วก็เปิดภาพขึ้นมา ดับคลิกครับแล้วก็เปิดภาพขึ้นมา อันนี้ผมตั้งให้เปิดจาก Camera Raw ก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องส่วนมากแล้วจะ ไม่ได้เซตค่าตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาได้เลย นะครับ ภาพที่2ขึ้นมาก็จะมาต่อกันแบบนี้นะครับ ต่อกันแบบนี้ ต่อไป นี่ครับนี่ภาพที่1นี่ภาพที่2อย่างที่3นะครับก็คือ เราไปเปิดเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะครับ เลือกว่าเราต้องการรูปไหนนะครับ เมื่อเราได้รูปภาพที่ต้องการแล้ว กับแล้วก็จับลากนะครับ มาที่โปรแกรมที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็มาลากขึ้นมาตรงนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ลากมาตรง แถบตรงนี้ นะครับ ถ้าเรามาแถบตรงนี้แล้วเราวางนะครับ ก็จะเป็นการ Copy มาวางตรงนี้ ก็จะเป็น อยู่ตรง พาเลตใหม่นะครับ ตรงหน้าใหม่ของภาพ แต่ถ้าเรามาวางตรงนี้มันก็จะมาซ้อนทับกับภาพนี้นะครับ ผมจะเอาเป็นแบบนี้ มาวาง มันก็จะวางต่อกันนะครับ วางต่อกันซึ่งสามารถแยกกันได้อิสระอย่างนี้นะครับ จับลากออกมานะครับ จับลากออกมาได้อิสระ นี่นะครับ แยกออกมาจากกันได้ นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ บางคนก็ไม่แยกนะครับ บางคนก็เอามาแยกกัน นะเห็นไหมรวมไปรวมกันแล้วนะครับ แยกกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่แยกก็รวมกันไว้เหมือนเดิม นะครับ รวมกันไว้ แล้วก็จับมาตรงนี้ มาใกล้ๆตรงนี้ มันก็จะแมทเข้ากับโปรแกรมพอดี นะครับ เมื่อเราเปิดขึ้นมาตรงนี้ Navigator จะเป็นแสดงภาพย่อนะครับ แสดงตัวอย่าง เราสามารถเลื่อนตรงนี้ซูมเข้าซูมออกได้ นะครับ แล้วก็ layer นะครับ ตรงนี้ข้างล่าง ตรง layer ตรงนี้นะครับ ก็จะแสดง layer เรียงต่อกันมา ถ้าภาพมันทับซ้อนกันหลายภาพก็เรียงต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ มาดูภาพแรกนะครับที่เปิดขึ้นมา เครื่องมือข้างซ้ายมือด้านนี้เลยครับ เครื่องมือแรก Move Tool เอาไว้อย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ คือจับลาก เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันที่2เมนูนี้นะครับ เครื่องมือนี้เอาไว้สำหรับตัดภาพนะครับ ตัดภาพ อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของขอบที่ตัด ผมใช้เป็นแค่0พอ ตัดภาพเป็นแบบสี่เหลี่ยมกับแบบวงกลม แล้วก็แบบพิกเซลเส้นเดียวนะครับ เอาลองแบบสี่เหลี่ยมดูนะครับ ตัดภาพแบบสี่เหลี่ยมดู เห็นไหมครับ เรามาเลือกตรงนี้ แล้วเรามาคลิกตรง Move Tool เราสามารถจับลาก ครับ ลากไปใส่ ภาพอื่นได้นะครับ อย่างเช่นมาใส่ภาพนี้ ลากมา วางทับภาพนี้ เห็นไหมครับ layer ที่2จะมาซ้อนกันมาตรงนี้ นี่ background นี่ layer ที่เราเอามาทับอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ มันเป็นการ Copy ไป เราเลือกใช้ตัวนี้แล้วเมื่อกี้ นะครับ อันที่3ก็เป็นการเลือกเหมือนกันนะครับ เป็นการเลือกสมมติว่าเลือก แบบนี้เป็นการเลือกแบบจับลาก นะครับ ลากแล้วก็เลือก อันนี้ต้องลากให้ตรง แล้วก็เลือก แต่ถ้าแบบนี้เป็นการลาก ไม่ใช่ลากครับ คลิก เป็นเส้นตรงนะครับ แบบนี้เป็นคล้ายๆกับแม่เหล็กนะครับ ก็จะเกาะไปตามขอบ ที่มีสีที่ต่างกันนะครับ ถ้าสีใกล้เคียงกันมากก็จะเกาะไม่ติด ก็จะไปมั่วนะครับ นี่เอาใหม่นะครับเอาเมื่อกี้ เอา นี่ครับ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นการเลือกนะครับ อันนี้เป็นการเลือกแบบลาก ลาก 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 เห็นไหม ไม่นะครับ เลือกแบบลาก เห็นไหมครับ สีมันต่างกัน เมื่อสีมันต่างกันมาก สีมันต่างกันน้อย การเลือกแบบนี้ก็จะไม่เหมาะสม นะครับ ต้องเป็นสีที่ต่างกันมากๆ นะครับ ไม่ได้ ลองเลือกดูนะครับ นี่ครับ สีมันมีความแตกต่างกันน้อย ต่อไปดูเครื่องมือต่อไปดีกว่า อันนี้ก็เป็นเลือกเหมือนกัน เลือกโดยการคลิก นะครับ คลิกในสีที่ใกล้เคียงกันมันก็จะถูกเลือก นะครับ สีที่ใกล้เคียงกันจะถูกเลือก อันนี้สำหรับครอบภาพนะครับ ครอบยังไงนี่ครับ ครอบมันสั้นลง ข้างล่าง นะครับ เห็นไหม แล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก แล้วก็จะได้ภาพที่เราเลือกเมื่อกี้ครอบเมื่อกี้นะครับ ต่อมาอันนี้สำหรับดูดสี คลิก ตรงกระถาง สีกระถางมาอยู่ตรงนี้ เราสามารถนำไปใช้ เทใส่ที่อื่นได้นะครับ คลิกตรงหน้าเด็ก สีของหน้าเด็กจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมาอันนี้ สำหรับ เขาเรียกว่าสำหรับ ลบสิว ลองดู กับภาพนี้ ขยายขึ้นนิดนึง เอาไว้ลบสิวนะครับ เราปรับหัวแปรงให้มันเล็กลง คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกใส่หัวแปรง เห็นไหมครับ ตรงนี้มีจุด เหมือนสิวอยู่ เราก็ลบออก อันนี้ก็จุดขี้แมลงวันลบออก ขี้แมลงวันลบออก เห็นไหมครับ สามารถลบได้ อันนี้ก็คล้ายๆกัน หัวแปรงลง แต่อันนี้ก่อนจะใช้ เขาให้เรากดปุ่ม Alternate แล้วก็เลือกจุดที่เราจะเลือกสีก่อน จุดเลือกตรงนี้ แล้วก็ปล่อย แล้วก็มาคลิก มันก็จะ Copy สีตรงนี้ออกมา อันนี้ เลือกแบบ ลบภาพนะครับ คล้ายๆกับว่าเราจะเอาตรง ส่วนนี้ออก แล้วก็ นี่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่ชัดเจน ตรงนี้ไม่ชัดเจน เอาตรง ลบตรงนี้ออก จับลากออกไป เราไปตรงนี้ ปั๊บ มันก็จะถูกลบออกไป นะต้องทำหลายๆครั้ง เพราะว่าบางทีวัตถุที่มันใหญ่มากนะครับ มันก็จะ ทำงาน นี่ครับ เห็นไหมครับ จะลบออกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันแหละ ก็เลือก ตรงนี้ แล้วก็ย้ายจะ copy ตรงนี้ออกมาต่อกัน เห็นไหมครับ Copy มา ตัดออกมาเลย นี่มาวางไว้ตรงใหม่ อันนี้เป็นเอาไว้ เป็นเขาเรียกว่า brush tool เอาไว้ระบายสีนะครับระบายสี อันนี้เอาไว้สแตมป์ ก่อนที่เราจะใช้เราจะกด ก่อนที่จะใช้นี่ต้องกด เราเลือกนะครับ เลือกจุดกด alternate เลือกจุดที่เราต้องการจะ copy แล้วก็มาสแตมป์ที่ใหม่เห็นไหมครับ ต่อมาอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่แน่ใจผ่าน อันนี้ยางลบเอาไว้ลบ นะครับ ลบสีดำเลย นี่ครับ สีโฟกัส นี่เห็นไหมครับ background อันนี้ก็ยางลบเหมือนกันก็ใช้ที่ นะครับ แตกต่างกันนิดนึง อันนี้เอาไว้ เทสี เทตัวนี้นี่เห็นไหมครับ อยากจะเทสีแดงก็ เทสีแดงก็เลือกสีแดงมาแล้วก็เทนี่เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ gradient นะ gradient เป็นแบบนี้ เดี๋ยวถอยก่อน กด Ctrl Z แปลว่าถอยนะครับ สร้าง layer ใหม่นะครับ แล้วก็ gradient ทับลงไป เราสามารถปรับแต่ง gradient ได้จะเป็นแบบไหน นะครับ เลือกสี Gradient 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 นะครับเห็นไหม gradient นี่ครับเลือกสี อันนี้นิ้ว เอาข้างบนก่อนข้างบนนี้สำหรับเกลี่ย ให้มีความ เบลอ อันที่สองเกลี่ยเพื่อให้มีความคมชัด อันที่สาม เกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ต่อมานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับมันยังหมุนอยู่ ต่อมาเครื่องมือนี้ ข้างบนก่อนอันนี้เอาไว้ ระบาย ให้สีสว่างขึ้น ส่วนข้างล่าง ระบายให้สีเข้มขึ้นนะครับ อันนี้เอาไว้เลือก เลือกยังไงลองมาดูตรงนี้ดูตรงนี้ เลือกนะครับเอาไว้เลือกแบบนี้นะครับ Pen Tool เลือกไป เห็นไหม เลือก นี่ครับเห็นไหม เลือกเลือกเลือก นี่ครับเลือก แล้วก็แปลงให้เป็นเส้น select นี่ครับการเลือกแบบนี้ Pen Tool นะครับ ต่อไป ตัวหนังสือเอาไว้พิมพ์ตัวหนังสือ พิมพ์ นี่ครับเป็นตัวอักษร สามารถ ขยาย ตัวอักษรใหญ่ขึ้นได้ เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้ ตามต้องการ อันนี้เอาไว้ใช้ร่วมกับตัวนี้นะครับเอาไว้ปรับแต่งเส้น Pen Tool อันนี้เอาไว้ทำรูป สี่เหลี่ยมรูปวงกลม ครับตรงนี้สี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็เลือกเอา อันนี้มือเอาไว้ใช้เวลาภาพเราขยายมันใหญ่ขึ้นเราต้องใช้มือในการลากจับลากดู นะครับเห็นไหมครับจับลากดู อันนี้เอาไว้ขยาย นะครับ อันนี้ สุดท้ายสำหรับที่จะแนะนำก็คือสำหรับเลือกสีนะครับ foreground แล้วก็ background สลับไปสลับมาได้ นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำนะครับเป็นการแนะนำเครื่องมือเบื้องต้นนะครับก็จะมีใช้งานอยู่ประมาณนี้แล้วก็แต่ละเครื่องมือดูนะครับว่า option จะต่างกันไป นะครับ option จะต่างกันไป เวลาเราใช้งานก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เห็นไหมครับ option แต่ละเครื่องมือจะมี option ที่แตกต่างกันไป เวลาเราใช้งาน นะครับก็ลองเลือกดู นะครับลองใช้ดูนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปที่2นะครับมาดูการใช้งานเครื่องมือแต่ละเครื่องมือนะครับ